ผมก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามาเตือนย้ำผ่านภรรยาที่บอกว่า เราไม่เพียงแต่อธิษฐานอวยพรลูกหลานของเรา เราไม่เพียงแต่อยากจะมีส่วนในการที่จะเสริมสร้างบางทีเราอาจจะสอนเขาเตือนเขาด้วยความรู้สึกว่าเรา ห่วงใยเราอยากจะให้เขา ได้ทำสิ่งต่างที่ดีที่จะเสริมสร้างชีวิตของเขา แต่สิ่งที่เราเห็นพระเยซูพระองค์กระทำก็คือ พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะพิพากษาโลกนี้พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะ ต่อว่าหรือจัดการกับคนที่ทำความผิดความบาปแต่สิ่งที่พระองค์กระทำก็คือพระองค์มา ดำเนินอยู่ในโลก พระองค์ยอมที่มารับบัพติศมาของยอห์นบัพติสโตเพราะว่าบัพติศมา นั้นเล็งถึงการที่พระองค์ ยืนเคียงข้างแล้วก็อยู่กับเขาในฐานะที่เขาเป็นคนบาป พระองค์มารับ บัพติศมาที่นั่น และพระองค์มาด้วยหัวใจที่เมตตาและสงสารต่อคนเหล่านั้น แล้วผมเห็นว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ปรารถนาที่จะให้หัวใจของเรานั้น รับเอาหัวใจของพระเจ้า เพื่อเราจะอวยพรคนรุ่นใหม่เพื่อเราจะเข้าใจเขาเปิดหัวใจที่จะรับฟังคนเหล่านั้นและที่เราจะ สำแดงความรักให้กับเขาจนเขารับรู้ได้ว่าเราเปิดใจรับฟังเขาเรายินดีที่จะอยู่เคียงข้างเขา เรายินดีที่จะเปิดใจที่จะเข้าใจในฐานะหรือว่าสิ่งต่างที่เขาเผชิญอยู่ในโลกนี้ และเมื่อนั้น หัวใจของชนรุ่นใหม่เขาก็จะหันหัวใจของเขาเข้ามา ฟัง เราบ้างในสิ่งที่เราปรารถนาดีต่อชีวิตของเขา นั่นคือเวลาที่พระเจ้าพระองค์อยากจะให้หัวใจของพ่อหันไปหาลูกนะหัวใจของลูกหันกลับมาหาพ่อ